ONE Championship คือเวทีที่นักมวยทั่วโลกนั้นต่างให้ความสนใจ และก็อยากจะเข้ามาแข่งขันที่นี่ เหตุเพราะรายการนี้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก อีกทั้งยังมีเงินรางวัลที่สูงมาก เรียกได้ว่ามาแข่งเพียงแค่ครั้งเดียว คุณจะได้ทั้งชื่อเสียงเงินทอง และก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยทีเดียว ซึ่งในอดีตนั้นรายการนี้ก็เคยมีนักกีฬาจากประเทศกัมพูชาเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย แต่หลังจากที่มีการเคลมมวยไทย เคลมวัฒนธรรม อีกทั้งยังลอกเลียนแบบมวยไทย จึงทำให้ทาง ONE ได้ตัดนักกีฬาจากประเทศกัมพูชาออกจากการแข่งขัน นั่นจึงทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมา ทางสื่อกีฬารวมถึงตัวนักมวยจากประเทศกัมพูชา ได้พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ตัวนักมวยของพวกเขานั้นได้เข้ามาร่วมการแข่งขันที่นี่ และเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีสื่อกีฬาของกัมพูชา ได้ไปสัมภาษณ์ซกที หรือกาก้า แปะมีนบุรี อดีตนักมวยไทย ที่เคยเรียนรู้และฝึกมวยอยู่ที่ประเทศไทย แต่ในปัจจุบันนั้นได้ย้ายไปชกคุนขแมร์ซึ่งในคลิปนั้นทางซกทีได้มีการบอกเล่าถึงประสบการณ์ ในช่วงที่เจ้าตัวนั้นได้มาชกมวยอยู่ที่ประเทศไทย และก็มีอยู่บางช่วงที่ได้พูดถึงรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยของ ONE Championship ซึ่งในอดีตนั้นทางซกทีก็ได้เคยชกกับรถถังที่รายการ ONE Championship มาแล้ว ซึ่งผลลัพธ์ก็คือโดนรถถังไล่เตะจนต้องแพ้น็อกไป ซึ่งในคลิปนี้ทางซกทีได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มีนักมวยคุนขแมร์อยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าพิษสมบัติ ที่ในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของประเทศกัมพูชา อีกทั้งยังมีสไตล์การชกที่ดุดัน ใกล้เคียงกับรถถัง ซึ่งเขาคนนี้นี่แหละที่เก่งพอที่จะคว่ำรถถังลงได้ และหลังจากที่บทสัมภาษณ์นี้ได้ถูกเผยแพร่ไป ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมาย โดยมีชาวกัมพูชาบางคนถึงขนาดบอกว่า ถ้าน้ำหนักตัวเท่ากัน ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะสามารถเทียบกับพิษสมบัติได้เลยทีเดียว แต่บางคนก็บอกให้เจียมตัว เพราะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพิษสมบัติเพิ่งจะโดนเท้าคำภู นักมวยจากประเทศลาวเตะก้านคอจนต้องแพ้น็อกไป ซึ่งทางพิษสมบัติเองก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ตัวเขาเองนั้นอยากจะขอโอกาสมาชกกับรถถังที่ ONE Championship ส่วนสาเหตุที่ชกนั้นไม่ใช่เพราะเงิน แต่เป็นเพราะต้องการอยากจะส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมร หรือคุนขแมร์ให้ทั่วโลกได้รู้ อีกทั้งยังมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะรถถังได้ โดยในวันนี้เราก็จะไปฟังความคิดเห็นของคนกัมพูชากันนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้บอกว่า พิษสมบัติเจอกับรถถังในเวลานี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด เพราะทั้งคู่กำลังอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพนักมวย แต่ถ้า ONE อยากจะเอานักมวยของพวกเราไปชก ก็ต้องจ่ายค่าตัวให้เท่ากับรถถัง ซึ่งก็ประมาณ 10 ล้านบาท ความคิดเห็นต่อมา ตอนนี้เรามีคุนขแมร์ต่อไปเราจะมี MMA คุนขแมร์และก็คิกบ็อกซิ่งคุนขแมร์ ท่านต่อมานะครับฉันไม่แปลกใจเลยที่พิษสมบัติจะมั่นใจว่าจะเอาชนะรถถังได้เพราะถ้าดูจากความสามารถแล้วถ้าน้ำหนักตัวเท่ากันเขาสามารถเอาชนะได้ทุกคนในโลกใบนี้เขาเป็นราชาแห่งคุนขแมร์ราชาแห่งศิลปะการต่อสู้นักมวยไทยจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในสายตานักมวยชาวต่างชาติต่างหากที่เราต้องกลัว ความคิดเห็นต่อมาเขาไม่เอานักมวยของเราไปชกหรอกเพราะทุกวันนี้แค่เข้าประเทศไทยยังเป็นเรื่องที่ยากเลย ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่านักมวยต่างชาติหลายคนเมื่อได้มาสู้กับนักมวยไทยพวกเขาก็มักจะแพ้น็อกเป็นประจำแต่เวลาที่นักมวยกัมพูชาสู้กับนักมวยไทยถ้าไม่เสมอพวกเราก็จะเป็นฝ่ายชนะพวกเขารู้ถึงจุดนี้ดีและพวกเขาก็ไม่อยากให้คุนขแมร์นั้นโด่งดังดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะได้เข้าไปชกใน ONE ท่านต่อมานะครับอย่าลืมเอาทูนเทียร่าไปชกด้วยล่ะขอแค่2คนนี้ก็พอเท่านี้มวยไทยก็ละส่ำละสายแล้ว ความคิดเห็นต่อมาฉันคิดว่าไปแข่งที่ K1 หรือ UFC น่าจะดีกว่าเพราะพวกเขาเป็นเวทีระดับโลกไม่มีการโกงอย่างแน่นอนถ้าคุณไปชกที่วันยังไงคุณก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เพราะพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท่านต่อมาบอกว่าถ้าพิษสมบัติเอาชนะรถถังได้คุนขแมร์จะต้องเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างแน่นอนนี่แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ท่านต่อมานะครับพวกเราไม่ควรให้ค่าวันมากเกินไปเพราะในทุกวันนี้มีคนไทยหลายคนชอบมาบอกว่าคนเขมรขอร้องและอยากให้นักมวยเขมรเข้าไปชกที่วันฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่าฉันไม่เคยคิดว่าเวทีนี้ดีเลยทั่วโลกให้เกียรติคุนขแมร์แต่พวกเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับพวกเราเลยวันก็แค่สนามเด็กเล่นคือเวทีราคาถูก ความคิดเห็นต่อมากีฬาคือมิตรภาพและถ้าประเทศไทยอยากเป็นมิตรกับเราพวกเขาก็ต้องเชิญให้เราไปชก ท่านต่อมานะครับคนที่มองว่าพิษสมบัติเก่งนั่นเพราะคุณดูแต่การแข่งภายในประเทศแต่ถ้าคุณได้ดูว่าต่างชาติเขาชกกันยังไงคุณก็จะรู้ได้เลยว่านักมวยของเรานั้นยังห่างชั้นกับพวกเขาอีกเยอะฉันพูดในฐานะคนที่ดูมวยต่างชาติและมวยไทยมาเกือบ20 ปี ท่านต่อมาบอกว่านักมวยกัมพูชามีระเบียบวินัยแถมหัวใจก็เกินร้อยขาดแค่อย่างเดียวคือโอกาส ความคิดเห็นต่อมาสาเหตุที่วันไม่เชิญนักมวยของพวกเราไปชกนั่นเพราะพวกเขารู้ถึงความน่ากลัวของคุนขแมร์และชาตรีก็กลัวว่าหากพวกเราเอาชนะมวยไทยได้จะทำให้พวกเขานั้นเสียชื่อเสียง ท่านต่อมานะครับฉันชอบรถถังเพราะเขาเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งแต่ถ้าให้ฉันวิเคราะห์แล้วฉันคิดว่าพิษสมบัติน่าจะเหนือกว่านิดหน่อย ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่าถ้าในด้านของความอึดพิษสมบัติอาจจะเหนือกว่าแต่ก็ต้องระวังลูกเตะของรถถังด้วยเพราะนักมวยของเราเคยโดนเขาเตะจนแพ้น็อกมาแล้วคุณควรไปพัฒนาลูกเตะของคุณให้รุนแรงมากขึ้นเพียงแค่นี้คุณก็จะสามารถเอาชนะรถถังได้ไม่ยาก ความคิดเห็นต่อมาคุนขแมร์เข้าไปชกใน ONE ฝันของพวกเราจะเป็นจริงแล้ว ท่านต่อมานะครับฉันนึกถึงเมื่อก่อนมีนักมวยกัมพูชาเข้าไปชกที่ประเทศไทยอยู่ทุกสัปดาห์และไม่ว่าพวกเขาจะชนะหรือแพ้แต่ฉันก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูมันแต่ในทุกวันนี้ไม่มีนักมวยกัมพูชาได้เข้าไปชกที่ประเทศไทยเลยแม้แต่คนเดียว ท่านต่อมาบอกว่าถ้าไปชกที่วันคุณจะต้องรู้จักถอยบ้างไม่ใช่เดินเข้าใส่เหมือนอย่างกับชกที่กัมพูชาเพราะนักมวยของพวกเขานั้นคนละระดับกับพวกเรา ความคิดเห็นต่อมาทำไมพิษสมบัติถึงไม่เจียมตัวคุณเป็นรองรถถังทุกอย่างไม่ว่าจะความแข็งแกร่งความหนักหน่วงหรือความรวดเร็วคุณควรถอยห่างจากโลกโซเชียลแล้วตั้งใจฝึกซ้อมให้แข็งแกร่งจะดีกว่าเพราะถ้าคุณดีจริงไม่ว่าเวทีไหนก็อยากจะให้คุณไปชก ท่านต่อมานะครับถ้ารถถังไม่น็อกเราก็จะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนทางเดียวที่จะเอาชนะรถถังได้ก็คือต้องน็อกเขาเท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่สวยงามอยู่หลายอย่างซึ่งล้วนมาจากบรรพบุรุษของพวกเรานอกจากพวกเขาจะไม่สำนึกบุญคุณแล้วยังคอยดูถูกพวกเราอีกด้วยฉันคิดว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยจะดีกว่าประเทศเนรคุณแบบนี้ไม่ควรค่าแก่การคบหา และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นของคนไทยนี่ไม่รู้กันจริงๆใช่ไหมว่าประเทศไทยแบนนักมวยเขมรแบบไม่มีกำหนดสมน้ำหน้าอยากเคลมดีนักเคยรับค่าตัวหลักหมื่นหลักแสนแต่ตอนนี้ค่าตัวเหลือแค่หลักพันอีกหน่อยก็คงไม่เหลือนักมวยให้ชกแล้วและคุนขแมร์ก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปเองนี่แหละคือเคราะห์กรรมของพวกที่ชอบเคลม ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับชกคุนขแมร์ไฟท์หนึ่งได้ค่าตัวประมาณ 8,000 บาทแต่ถ้ามาชกที่วันได้ค่าตัวหลักแสนไม่รวมโบนัสเพราะฉะนั้นในตอนนี้ทางกัมพูชาจึงได้พยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะให้นักมวยคุนขแมร์ของพวกเขานั้นได้เข้ามาชกที่นี่เพราะนอกจากตัวนักมวยจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วยังสามารถอาศัยเวทีนี้ในการโปรโมทคุนขแมร์ได้อีกเรียกได้ว่ามีแต่ได้กับได้ก็ได้แต่หวังนะครับว่าทางผู้จัดมวยไทยทุกท่านอย่าไปเอาพวกเนรคุณพวกนี้เข้ามาทำมาหากินในประเทศของพวกเราอีกต่อไปเลยและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ